สวัสดีจ้า สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้า ทั้งเพื่อนที่อยู่ต่างแดนหรือที่อยู่ไทยจ้า อยู่ทุกมุม ของทั่วโลกจ้า มื้อนี้ก็ แม่ทิพย์จะมาตัดขาเห็ดจ้า ขาเห็ดไปบ้านหลังเก่ามาเมืองนี้ได้เห็ดมา บานสิหมดแล้วก็ยังมีให้เก็บอยู่คือเก่าอยู่ บัดนี้แม่ทิพย์จะมาตัดขา ก่อนอื่นจ้าก็จะขอบคุณเพื่อนๆก่อนจ้า ขอบคุณคือเก่าจ้าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ทิพย์ ให้เวลาแม่ทิพย์แม่ทิพย์ก็ขอบคุณคือเก่าจ้า บัดนี้มาตัดขาเห็ดนำกันจ้า แม่ทิพย์ไปมื้อเช้านี่ไปบ้านมาไปบ้านหลังผลมา ก็ไปรอบก่อนบ่มีจ้า ก็มึงไปรอบก่อนบ่มีแต่ว่าไปรอบนี้ บานแล้วแต่ว่าหั่ง บานแบบ แนวมันบ่มีฝนเนาะจ้ะมันบานแบบแห้งๆแหม เนี่ย แม่ทิพย์ก็เลยเก็บมาตัดขา มันแห้งเลยจ้ะมันกำลังเริ่มบานไหมจ้ะ งวดก่อนมันจะมีฝนแน่มันก็จะแฉะแน่ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย กำลังเริ่มบานพอดี เลยมาตัดขาแต่บัดนี้ มื้อแลงก็สิเฮ็ด ผัดใส่หอมไหมจ้ะ ผัด ใส่ butter ไหมจ้ะใส่ butter แล้วก็ใส่หอมไหมหอมหัวใหญ่อะจ้ะแซ่บ เนี่ย ซอยหั่นหั่นหั่นออกไหมจ้ะแล้วก็ผัดใส่หอมใส่ butter เนยเค็มอะจ้ะ ใส่เนยผัดใส่เนย มันแห้งจานบ่คือรอบที่แล้วรอบที่แล้วมันบ่แห้งรอบนี้มันแห้ง แม่ทิพย์ บ่ได้ตั้งใจไปมึงดอกจ้ะไอ้ แนมขึ้นไป แนมขึ้นไปนะมันอยู่ในป่าเนาะจ้ะแนมขึ้นไปแล้วจนเทินจนเทนอยู่แม่ โอ้ยว่า จนเทินจนเทนอยู่มึงแน่จ้ะดอกมันดอกเห็ดแม่จ้ะพู้นน่ะ ใหญ่อีหลีเด้ พู้นน่ะจนสิซ้ำหน้าแม่ทิพย์แม่ มันบานแหละจ้ะแต่ว่ามันแข็งอยู่เพราะว่ามันบ่มีอันนี้เลย มันบ่มีฝนมันแห้งจ้ะบ่มีน้ำมีหยังเลย จะเอามาผัด วานสิบ่มีให้เก็บแล้วก็ยังมีให้เก็บอยู่ยังวะวานสิได้ไปเก็บในป่าแล้ว คุ้มคักจ้ะ ซื้อ เสื้อเห็ดเที่ยเดียว เที่ยเดียวจ้ะแต่ว่าหังแพงเนี่ยแต่ว่าหังซื้อเที่ยเดียว70เหรียญ70ดอลลาร์นะจ้ะ วันนี้ก็กินอยู่บ่แม่นเที่ยวๆเลยจ้ะแต่ที่แม่ที่เพจคลิปลงไปนี่ หลายเดือนแล้วจ้ะเครื่องปีแล้วมั้งกินอยู่เนี่ย แบบเฮ็ดแล้วเฮ็ดแบบว่ารอบแรกก็เฮ็ดขึ้นมา รอบที่สองก็ เอาเสื้อเห็ดตัวเก่า มาเฮ็ดฟางขึ้นใหม่แม่จ้ะ ก็ได้กินต่อมาเรื่อยๆนี่จ้ะ ประสบความสำเร็จหลายอยู่จ้ะในการเพาะเห็ดเนี่ย ตัดขาเห็ดได้บัดนี้ เห็ดนางรม แต่ว่าแม่ทิพย์หาบ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นจักเที่ย มีแต่แกงอยู่จ้ะเห็นไหม พุ่นน่ะจ้ะดอกมันพุ่นน่ะ จนเทินจนเทนอยู่ อุ้ยแม่ทิพย์แนมไปขึ้นไปบุ้ยว่า เพราะว่าไปรอบที่แล้วมันบ่มีไง แม่ทิพย์ก็เลยว่าเออรอบนี้มันคือสิบ่มีดอกว่าซั่นว่าแต่ว่ามันบ่แม่นบัดนี้แนมขึ้นไปแล้วบุ้ย เห็ดว่า ดอกกำลังงามเลยจ้ะแม่ เนี่ยนี่คัน จักหน่อยฝนตกนี่ก็สิมีเก็บต่อเด้นี่จ้ะนี่ ฝนตกอีกก็สิเก็บอีกอยู่คือเก่าเด้นี่ บอกลูกชายว่า ไปเก็บเห็ดให้แหน่เด้อว่าซั่นว่า มึงเห็ดให้แหน่มึงก่อเห็ดให้แหน่ว่าซั่น กองเห็ดอยู่เทิงๆน่ะว่าซั่น จักสิมึงให้หรือมึงบ่มึงบุ เนี่ยดอกมันก็ อันนี้อยู่มันแห้งจ้ะมันบ่มีฝน แต่ว่ามันก็ออกอยู่เรื่อยๆ ถ้ารดน้ำมันก็สิได้กินอยู่ตลอดเลยจ้ะ นี่บ่ได้รดน้ำรดหยังมันธรรมชาติ แห้งเลยแหละจ้ะ บ่ได้ถิ่มจ้าดอกจ้ะงวดนี้ ไปงวดนี้ เนี่ยดีเมิดสุดอกจ้ะ แต่ว่าคัน ก็เลยอาทิตย์นี้ไปก็บ่แน่จ้ะแต่ว่านี่ ดีทุกดอกบ่ได้ถิ่มจักดอก ผัดใส่ butter แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่รสดีนำจักหน่อยหนึ่งแซ่บแซ่บ แม่ทิพย์ว่าจะลาบหั้งบ่ทันได้ลาบจักเที่ยสิ คือตำป่นก็บ่ทันได้ตำจักเที่ย มึงกอนี่จ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์เอากอนี่ให้มึง มันเป็นฟาง เนี่ยจักหน่อยฝนตกนี่แฮ่งสิขึ้นหลายเด้จ้ะนี่ มึงกอนี่จ้ะ กอนี่งามงามกอนี่มีจักดอกมีห้าดอกจ้ะ ห้าสั้นเห็นไหม ห้าสั้นห้าดอก งามคัก ตัดขา มันสิต้มยำ อาจจะต้มยำเพราะว่า มันมีอย่างอื่นทุกอย่างมีหมึกมีอันนี้อยู่ เห็ดนางรม งามคัก แต่มื้อแลงสิ ผัดกันผัดให้แฟนกัน เพิ่นมักกินกับไอ้ ผัดใส่นี่แหละจ้ะคือแม่ทิพย์บอกนี่เว้านี่แหละ ใส่ butter ใส่หอมหัวใหญ่ กินกับสเต็ก แซ่บ ฉันสิไปล่าสัตว์ว่าซั่นว่า คนแบบว่าคนบ่ค่อยแข็งแรงเป็นไอ้กระดูกสันหลังเคลื่อนไหมจ๊ะ ปวดหลัง ไปยกอีหยังบุ่มว่าน ปวดหลังว่าซั่น โอ้ยว่า มันสิไปล่าสัตว์ น้อยๆแน่ๆนี่ไอ้มันเกิดอยู่ข้างในแหมจ้ะอยู่ในฟางแหม มันบ่โผล่มามันเลยเป็นจั่งซี้บัดนี้ ฟางก็ติดแหมจ้ะ หลายแฮง ถามแฟนว่าอั่น เพื่อนบ้าน พ่อใหญ่คนที่ไปตกปลานำไปหาปลานำเลา เลากินบ่ว่าสิเอาไปให้เลา แฟนว่าเลาบ่ค่อยกินเห็ดว่าซั่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยกินเห็ดว่าซั่นก็เลยบ่ได้ให้ มันกอนี่จ้ะ มึงนี่แหละจ้ากอนี่แม่มึงนี่พุ่นนะ จะเป็นคักแม่นแน่พุ่นนะ กอเห็ดแม่จ้ะ ปาดกอนี่มีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ดอกจ้ากอนี่10 ดอกพุ่นนะ นี่คักนี่แน่10 ดอกแล้ววันนี้โอ้ย ตัดขาก่อนจ้ะ บัดนี้ขามันนี่ แม่ทิพย์ก็จะเอาไปใส่กองสิกับต้นไม้ต้นหยังไว้ที่มันเกิด อยู่นี่จ้ะ งามหลายจ้ะ กำลังงามเลยมึงดอกแต่ละดอก พุ่นจ้ะ <laughs> อยากมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเด้ สิได้ แบ่งสู่กินจ้า หลาย บ่ใครมีหมู่จ้ะอยู่แม่ทิพย์บ่ใครมีหมู่เพราะว่าแม่ทิพย์บ่ใครได้ไปไสมาไส บ่ใครได้ไปสุงสิงกับผู้ใดจ้ะ อยู่แต่ บริเวณกับของ ถ้าไปเจอคนไทยก็ไปเจออยู่จังร้านไทยจั่งซั้นจ้ะ แต่ว่าก็คุยกันแล้วก็คือต่างคนต่างไป คือเก่า คุยแล้วก็ต่างคนต่างไป แม่ทิพย์สิบ่ใครรู้จักคนไทยจ้ะ ขามันรู้สึกว่าขามันแบบว่ามันแห้งไหมจ้ะ ขามันจะแข็งแน่แม่ทิพย์ก็บ่เอา ขามันออก เพราะว่า มันบ่มีน้ำมันเลยแห้ง ขาแม่ทิพย์ก็จะตัดอันนี้เลยจ้ะ เอาแต่ดอกมันสิตัดสั้นๆเลย มีหลายแล้วจ้ะ ตู้ เต็มหมดตู้ใดก็เต็มหมด หาแต่ได้แนวกิน ทุกอย่างทุกแนว ล้นตู้เลยจ้ะ บัดนี้หามาก็แบบว่า กินมั่งบ่กินมั่งซั่นนะจ้ะก็กินอันใหม่ไปเรื่อย มันก็เลย เต็มอยู่ตลอด ฟาง ตัดขาเห็ด มาตัดซอยในจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆเฮ็ด YouTube เพื่อนๆของแม่ทิพย์ก็ดีใจนำเด้อจ้ะ รู้สึกว่า สิมีหนังขายยา หลายแล้วจ้ะผ่าน ถึงเส้นชัยกันหลายแล้วจ้ะ แม่ทิพย์ก็ดีใจนำ ถึงค่อยๆพากันทยอยถึงเส้นชัยจ้ะ ผู้ใดผ่านก็ดีไป ผู้ใดบ่ทันได้ผ่านก็สู้ต่อไปจ้ะ สู้ไปนำกันจ้ะ แม่ทิพย์อีกดนอยู่จ้ะเพราะว่า <laughs> แม่ทิพย์ว่า เฮ็ดคลิปมานี่ก็ปีกว่าเนาะจ้ะเนาะ ปีกว่าแล้วล่ะจ้ะแต่ว่า แม่ทิพย์ยังบ่ถึง1,000 ชั่วโมงอยู่จ้ะ แม่ทิพย์ก็ ไปเรื่อยๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมติดตาม ให้กำลังใจแม่ทิพย์จ้ะ แม่ทิพย์ก็ไปตามภาษาของแม่ทิพย์แหละจ้ะ ไปเรื่อยๆบ่หวือหวา อีกอย่างก็ มาอยู่นี่ก็ สิไลฟ์สดสิเฮ็ดอันของอันนี้แหน่ก็เฮ็ดบ่ได้จ้ะ เน็ตบ่เป็นใจ สิเข้าไปหาหมู่ก็เข้าบ่ได้คือเก่าตั้งแต่มึงวิดีโอแต่ละมื้อนี่ก็ เยี่ยมบ้านเพื่อนแต่ละมื้อนี่ก็ ใช้เวลาหลายอยู่จ้ะกว่าจะจบแต่ละคนเพราะว่าแม่ทิพย์มึงจบไง มึงเพื่อนๆมึงจบจ้ะ ก็ใช้เวลาหลายหลายอยู่จ้ะ โดนอยู่แต่ละมื้อน่ะ แต่ว่าต้องมึงเป็นช่วงพร้อมนะต้องเฮ็ดเป็นช่วงพร้อม เฮ็ดช่วงแลงนี่ บ่ได้ เฮ็ดช่วงแลงนี่มันเป็นแบบว่า มันช้าไปอีกแม่จ้ะแต่ว่าคันเฮ็ดแบบว่าช่วงยาม มื้อเช้ารู้สึกว่าจะไคแน่ ยามมื้อเช้าอะจ้ะแต่ว่ายามมื้อเช้าบางครั้งเราก็บ่ค่อยว่างเนาะจ้ะเพราะว่าพวกแม่ทิพย์อะ คันเวลาไปข้างนอกพวกแม่ทิพย์จะไปตอนเช้า คันยามมื้อแลงนี่คืออยู่บ้านแล้วจังซี้แม่จ้ะบ่ค่อยออกข้างนอกแล้ว ช่วงข้าวแลงอะจ้ะ บัดนี้ข้าวแลงผัดเน็ตผัด ช้าบัดทีนี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ <laughs> อู้ยเนาะว่ะ แต่ว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจแม่ทิพย์ สู้กันไปจ้ะให้มันต้องถึงจักมื้อจักเที่ยละเส้นชัยนี่ อาจจะช้าแน่แต่ว่าก็ มันก็ต้องถึงแหละจ้ะ ถึงจะเต่าแน่ก็เลยแต่ว่าก็ถึงคือเก่าแหละ จักมื้อหนึ่ง สักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา แม่นบ่จ้าเพื่อนๆมึงเนี่ยล่ะ เห็ด มันแห้งจ้ะมันบ่อันนี้ แห้งดีดี แม่ทิพย์ก็ มาตัดขาเห็ดก็ตัดไปคุยไปจ้ะ คุยเรื่องเฮ็ด YouTube ดีใจนำเพื่อนๆผู้เพิ่นผ่าน ผู้เพิ่นบ่ทันได้ผ่านก็สู้ไปนำกันจ้ะ สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราถึงเส้นชัยคือกันจ้าแต่ว่าอาจจะ คนช้าแน่คนเร็วแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้ว่ากัน บางคนก็เร็วบางคนก็ช้า หลาย สาวนก อยู่ไกลเนาะจ้ะเนาะ สาวนกไอ้ สาวลาว USA จ้ะ เพิ่นอยู่ไกลแหม เพิ่นอยู่อเมริกาก็จริงแต่มันอยู่คนละรัฐมันอยู่ไกลกันคันอยู่ไกลกันก็ เอิ้นสาวนกมาเอาแหน่เด้อนี่ เห็ดจ้ะเห็ด แม่ทิพย์ก็จะคอยไปหาอยู่จ้าแต่ว่าเน็ตบ้านแม่ทิพย์มันช้ามันไปเร็วบ่ได้จ้า บัดนี้ เพื่อนๆแม่ทิพย์ก็อยากไปเยี่ยมอยู่ มันหั้งไปบ่ได้ เพราะว่า เน็ตมันช้าไอ้ตั้งแต่ไปเยี่ยมไอ้เพื่อนๆที่เขามาหามาให้กำลังใจนี่ก็ อันนี้แล้วจ้า หมดเวลาแต่ละมื้อแล้ว เนี่ยอยากไปหาสุคนจ้ะ คิดฮอดอยู่จ้าเห็นผู้ใดก็คิดฮอดอยู่หั้งไปหาบ่ได้ พุละสิเป็นช่วงหน้าหนาวจ้าช่วงหน้าหนาวก็จักสิจั่งใดบุเน็ตนี่ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวสิบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังแม่จ้า ก็สิได้อยู่ในบ้านแม่นบ่ล่ะ แต่ก็บ่ฮู้อีกคือกันจ้าว่า เน็ตจะเป็นจั่งใด ล้นถาดคือเก่าจ้ะ ล้นถาดคือเก่า มื้อนี้ก็จะเอาไป กองไว้ ให้มันเป็นเสียเป็นหยังมันต่อไปน้ำปลาน้ำดงแถวนี้ละจ้ะ แถวแถวบ้านนี่ละจ้ะ ขายเห็ดต่อ ก็ ไปเยี่ยมเพื่อนนำจ้ะ เขาไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วเขาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนจ้ะ ก็ นั่งตัดขาเห็ดไปนำจ้ะ มึงไปนำตัดไปนำ มันแห้งจ้ะมันแห้งแห้ง มันแห้งนะจ้ะคันมันบ่แห้งนะ มันบานหลายแล้วจ้ะนี่มันแห้งมันก็เลยอยู่ได้โดนเติบ ถึงมันบานแต่ว่ามันก็อยู่ได้โดนเติบแม่จ้ะ เพราะว่ามันแห้ง จั่งใดก็ ขอเวลานำแหน่เด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเอ้ย ขอเวลาให้แม่ทิพย์นำแหน่จ้า ก็มาซอยแม่ทิพย์ตัดขาเห็ดนั่นนำแน่นี่ แต่ว่าก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะ นี่ ตัดได้หลายแล้วจ้า สิให้มึงกอสุดท้ายได้จ้ะเด้อ กอนี้เป็นกอสุดท้าย อย่างใหญ่เลยจ้ะ เอาดอกนี้ก่อนจ้ะมึงดอกนี้ ดอกเห็ด <laughs> นี่คัก ที่ไปตัดจังสีเลยเลยจ้ะ ถือว่าโอเคอยู่จ้ะเพราะมัน เฮาแต่บาน และอีกมันบ่มีฝน มันก็เลย แข็ง มึงกอนี่จ้ากอนี่ เอามาไว้ทางนี้ มึงในจ้ากอนี่ กอเห็ด นี่บ่จ้าเพื่อนๆ งามเนาะ มันซ่อนหลายจ้ะพู้นน่ะ มันซ่อนหลาย มีจักดอกกอนี่10ดอกก็มีแล้วมึงจักกอนี่มีจักดอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือกันจ้ะกอนี่ก็10ดอกคือกัน งาม ใหญ่จ้ะ นี่บ่จ้ะ นี่ค่ะ บ่ได้นึ่งอาจจะนึ่งใส่ปลาหัวปลาจักมืออยู่จ้ะนี่หัวปลามีอยู่ นึ่งใส่หัวปลาแล้วก็ อุ้ยคิดอยากได้บัดนี้ นึ่งใส่หัวปลาแล้วก็ ตำแจ่วขึ้นแม่จ้ะกับข้าวเหนียวเนี่ย เข้ากันอย่างคักเลย ต้องลอง แม่ทิพย์เฮ็ดหยังแม่ทิพย์ก็ เฮ็ดเที่ยวหนึ่งต้องได้กินอยู่ 2-3 มื้อ 2-3 คาบ จึงกินหมดแม่จ้ะเพราะว่ากินผู้เดียว กินผู้เดียวมันก็เลยอันนี้แน่ ซ่าแน่จ้ะ ปกตินะแม่ทิพย์จะบ่ค่อยกินข้าว แม่ทิพย์กินขนมจีนกินเส้น กินจั่งซั้น พวกขนมจีนพวกเส้นนี่โอ้ยกินได้ทุกมื้อ กอสุดท้ายจ้ะเนี่ย กอสุดท้ายแล้ว งามงาม เดี๋ยวรอบใหม่ไปอีกนี่แม่ทิพย์ว่าจะได้เก็บอีกคือเก่าเลยจ้ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีฝนแน่ ฝนลิ้นมาใส่ในจักหน่อย ต้องได้เก็บอีก งามแท้ มันติดกันข้างล่าง แม่ทิพย์กา อวยพรให้เป็นเพื่อน สู้ไปนำกันได้จ้าเด้อแล้วก็ ถึงฝั่ง ถึงเส้นชัย ไวๆจ้ะ สู้ๆเนาะเพื่อนๆเนาะสู้ๆไปนำกันจ้ะ สู้ๆไปด้วยกัน ให้มันถึงฝั่งถึงเป้าหมายจ้ะ ให้มันถึงฝั่งถึงเป้าหมาย อันสุดท้ายจ้ะ งามแห้งมึงเนี่ย สวยงาม งามอีหลี บ่ฮู้ว่า เห็นเพื่อนๆบางคนเพิ่นเอาทอดมันเป็นจั่งใด ทอดเห็ดนางรมแหมจ้ะ งามอีหลีแหม มึงแล้วก็งาม แข็ง นี่ที่ไปจะเลื่อน นี่แน่จ้ะ ล้นถาดคือเก่าแม่มึงเนี่ย โอ้ย เต็มพูลูพูนคือเก่าพุ่นน่ะ เก็บแต่ละเที่ยบ่แม่นน้อยๆเด้จ้ะเก็บแต่ละเที่ยนี่เก็บแบบ ชนิดแบบจังซี่เลยจ้ะล้นตลอด ถึงว่าคันเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆก็สิได้แบ่งปันกันกินแต่ว่าเพื่อนบ่มีคนอยู่ใกล้จักคนจ้ะ อยู่ไกลเพื่อนแต่ละคนมีแต่คนอยู่ไกลๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ก็ตัดขาเห็ดแล้วจ้ะแม่ทิพย์ก็จะไปก่อน จะจบคลิปซ้ำนี้จ้ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆจ้ะ ที่เขามารับชมติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้เพื่อนๆคนใด ที่เพิ่นผ่านกฎผ่านหยังไปแล้วเรียบร้อยก็ขอให้เพิ่นคลิปขอให้ช่องเพิ่นปังๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าคันเพื่อนคนใดที่บ่ทันได้ ผ่านกฎผ่านหยังคือแม่ทิพย์นี่ก็ขอให้สู้ต่อไปสู้ต่อไปจ้ะ มันต้องเป็นของเฮา ถึงสิบ่เร็วก็ ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันต้องเป็นของเฮา สู้ๆจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ